Have you ever noticed that the world is getting hotter every year, and natural disasters are occurring more frequently? These events are not coincidences, but rather the result of climate change. This change not only affects the environment, but also impacts our economy and way of life. However, we all have a role to play in responding to climate change. The Bangsaen Startup Project is an important step in preparing society to face the changes happening around us. It focuses on developing ideas and innovations that can reduce the impact of climate change and create a sustainable society in the future, while also promoting economic growth. Next, we present the ideas and business ventures of students from BuraphaUniversity in the course of Strategic Management, BuraphaBusinessSchool with thirty teams, all based on the concept of S D G thirteen, Climate Action.
ถ้าคุณไม่อยากปวดท้องแบบนี้ หรือว่าต้องเข้าห้องน้ำบ่อยๆแบบนี้ ซึ่งเป็นผลมาจากการซื้อผำที่ไม่สะอาด ไม่ปลอดสารพิษมารับประทานแล้วล่ะก็ แล้วทำไมไม่ซื้อชุดอุปกรณ์ปลูกผำจากเราล่ะ ปลูกผำได้มาตรฐาน ซื้อขายง่าย ดูดซับคาร์บอน เริ่มได้ที่เรา ชุดอุปกรณ์ปลูกผำของเราก็จะมีอยู่ด้วยกัน สอง ขนาดค่ะ โดยทั้ง สอง ขนาดนะคะ เรามีการออกแบบมาให้สามารถปลูกผำให้ได้มาตรฐาน ปลอดสารพิษ แล้วก็ไม่มีอันตรายในการรับประทานค่ะ
โดยในชุดนะคะเราก็จะมีตัวฝาปิดค่ะ เพื่อป้องกันสิ่งสกปรกลงไปภายในผำนะคะ แล้วก็จะมีปั๊มน้ำค่ะ เพื่อให้น้ำเนี่ยเกิดการเคลื่อนไหวเพื่อสร้างออกซิเจน แล้วก็จะมีตัวของเครื่องตรวจวัดค่า พี เอช นะคะ เพื่อควบคุมค่าความเป็นกรดเป็นด่างของน้ำค่ะ
ผำคืออะไร
ผำคือพืชน้ำที่มีคุณสมบัติในการดูดซับคาร์บอนได้ดีค่ะ ประหยัดพื้นที่ในการเพาะปลูก เพาะปลูกง่ายแม้ในสภาพอากาศที่แปรปรวน สามารถสร้างเป็นรายได้ได้ค่ะ นอกเหนือจากนี้ผำยังส่งเสริมสุขภาพด้วยค่ะ เนื่องจากผำมีคุณค่าทางโภชนาการที่สูง เป็นแหล่งโปรตีน วิตามิน และแร่ธาตุที่ดี
อันนี้ก็จะเป็นข่าวสารที่มีเกี่ยวกับผำค่ะ จะเห็นว่าเป็นเทรนด์อย่างมากในปัจจุบันเลยนะคะ
และนี่ก็จะเป็นงานวิจัยที่เรานำมาใช้ในการอ้างอิงค่ะ
เห็นไหมคะว่าผำนอกจากจะสร้างรายได้ได้แล้วนะคะ ก็ยังมีคุณค่าทางสารอาหาร รวมถึงยังสามารถดูดซับคาร์บอนได้ดีอีกด้วยค่ะ โดยจากการเปรียบเทียบนะคะ จะพบว่าผำในปริมาณที่เท่ากันกับผืนป่าเนี่ยสามารถที่จะดูดซับคาร์บอนได้ดีมากกว่าถึง สิบ เท่าเลยค่ะ
Oh my god! แต่ถ้าเกิดว่าทุกคนอยากจะปลูกผำให้ได้มาตรฐาน ซื้อขายง่าย ดูดซับคาร์บอนเริ่มได้ที่เราแล้วเนี่ย ก็อย่าลืมมาซื้อชุดปลูกผำกับผำมณีกันนะคะ